อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับสิอ่า นั่นก็คือเจ้าตัว เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ก็ผมได้ทำการแกะกล่องมาแล้วนะครับ ก็ มาดูหน้าตากันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่านี่นะครับนี่คืออ่า อ่า เครื่องเป่าลมร้อนนะครับอ่า ซึ่งอ่า step การทำงานนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็จะมีแบบเบานะครับ แล้วก็แบบแรงนะครับ ซึ่ง แบบเบานะครับ ก็ให้เราทำการกด เปิดขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับอ่า ถ้าสังเกตนะครับ จะเห็นเครื่องหมายขีดหนึ่งขีดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าจะมีหนึ่งขีดนะครับ แล้วก็จะมีอีก step หนึ่งนะครับ ก็คือแรงเลยนะครับ ก็ให้ทำการกดขึ้นครับ อ่าแบบนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายขีดอยู่สองขีดตรงนี้นะครับอ่า ซึ่งเจ้าตัวปืนเป่าลมร้อนตัวนี้นะครับ ก็ผมได้มาในราคาสามร้อยบาทนะครับ ก็ อ่าหลังจากที่ดูคร่าวๆก็ ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนการใช้งานจริงนะครับ ก็ต้องรอดูอีกครั้งนะครับ แต่ดูจากภายนอกก็ งานถือว่าเรียบร้อยดีครับ ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนสายไฟนะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กนะครับ ก็ เป็นหัวแบบ สองขา ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของ แมนนวลนะครับ หรือคู่มือนะครับ ก็ ไม่ได้บอกรายละเอียดการ กินกระแส การใช้วัตต์เท่าไหร่นะครับ ก็ มีแค่ว่าความปลอดภัยนะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆนะครับ ในส่วนของปืนตัวนี้นะครับ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ก็คือไฟ กระแสสลับนะครับ ไฟบ้านนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ผมสั่งมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ เอามาเปิดโคมกันนะครับ ซึ่งต้องใช้ความร้อนนะครับในการเปิด แต่จริงๆก็มีหลายวิธีนะครับในการเปิดโคมนะครับ ก็จะมีพวกใช้น้ำยานะครับ จะมีน้ำยาเปิดโคมอยู่นะครับ แล้วก็จะมี เขาจะใช้ที่ผมเห็นนะครับ ต่างประเทศเขาจะใช้น้ำร้อนนะครับทำการ ต้มให้ร้อนเลยนะครับ ถึงจุดเดือดนะครับ แล้วก็นำมาเทราดที่โคมเลย ที่ผมเห็นนะครับ อันนี้วิธีนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับ แต่ที่ไปศึกษาดูก็ ใช้น้ำร้อนกันนะครับ ก็ อาจจะใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าผมได้ไปศึกษาหรืออะไรมา ก็จะได้ นำความรู้นะครับ มาแบ่งปันนะครับว่า ยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำการทดลอง เครื่องเป่าลมร้อนให้ดูนะครับว่า เสียงจะเป็นยังไงนะครับ อ่าก็ตอนนี้ผมได้ทำการเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง step ที่หนึ่งนะครับ ผมจะลองทำการเปิดขึ้นนะครับหนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเสียง step ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่า step ที่สองนะครับ ก็คือแรงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ อ่าก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมก็มาทำการ รีวิวนะครับรีวิวเจ้าตัวอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการ การเปิดโคมนะครับ ที่เราจะทำการยัดโปรเจคเตอร์นะครับ ก็ อ่าก็จะมีเจ้าตัวปืนลมร้อนนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอุปกรณ์อะไรอีกเดี๋ยว ผมก็จะทำการรีวิวลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ